สวัสดีสวัสดีจ้าพี่น้องเนาะมื่อนี้ขออนุญาตมาออกส่องสาวลาสาวลาวลินดาเนาะมื่อนี่สลินเพื่อนอันไดปลามาต้อนพี่น้องเพราะว่าเพื่อนไปยามตโตมาขึ้นในฟนตโต้แ,แม่กำกำลังเศร้าเลยพี่น้องนี่แต่ว่าแต่งกินแล้วอันก็คือเห็ดปุเนานะแต่ว่ามันนี่ปลายเพื่อนเสียหวาเห็ดทอดปลาเค็งมีปลาเค็งปลาคอหน่อยเนาะปลาลุงลายอยีลิพี่น้อง มีนในบ้านนี่มีแต่ผูแดกดกบแดดปลาเมืเ่อคืนนี่นะขั้นฝนตกแหละอาหารการกินนาา่ะหล่ไล่ไปไ็นี่ยพี่น้องจิลล์ได้บ่มีบ่กจิลล์อ่ะถาว่าตกแห้งๆนี่สิดล์น้ำแกงกับปลาอืมอันนี้กะได้ทั้งปลาคอปลาเค็งพี่น้องแล้วก็เอามาเฮ็ดอุอุใส่อันปลาคะแยงกินเนาะคิดยากพี่น้องเดี๋ยวใส่พี่น้องเบนินทุกคนเ<น>มื่อจ้อยพนวัลเป็นอยากกินอุ ป้าอูคมมนนึงมาผิดกันมี <S 1> <S 1> ใส่ลูกโดดพี่น้องเผื่อแบบผู้ใดอยากอยากกินเพชนเนาะก็บบางคนแบบบวกกินเพชเท่ากบบใส่แบบหากใจตัวเองเลยอูนี่นะใส่แต่เกลือก็เป็น,นว่าหลังใส่กขยันกูจะักขยังเพื่อนยังมั่นใจใส่เด้ว<อ>พี่น้องเติมพี่น้องจะเติมหนักก่อนหน่หอ,อยนึงเติมมาน้อยแข่งแติมเติมพักขยันมาจะบ บรรยากาศบานเฮาก็คือแบบฝนตกแน่ๆที่ดีีพี่น้องบรรยากาศบ่ฮอนแต่ว่าทางนะเปื้อนๆท่างอันทางดินแดงเนาะแถบสิไปบ่ได้แหละคันฝนตกออันนี้เอาไปถอดกินทุกคนเพราะว่าตัวหน่อยนี้ปลาเค็งองขางจะกลางลายเนาะเอาถอดกินอาจจะกินได้เบิร์โตเลยตัวเน,นยๆถอดกับกอบอ่ะอือถอดกับอบกินแบ่บยิ่กกินกับตามักหงแหงแ่บทุกคน กินมะนาวหม่องกินอ๋อยังกินอย่จ้าคนยังกินตํายังกินตําหงยังบ่ทันได้เดพี่น้องแม่ซอยิงเด้ยิงเพิ่นกําลังสิเฮ็ดอันหมกปาหมกปานเพิ่นบอกให้เอื้อยเอาอยู่แต่ว่าเอื้อยบ่้เออหมกปานั่นนะปลาขาวนะเออหมกใส่ใบตองบ่แม่นพากันเลือกมาได้บักหลายได้คร่งทุงยางอบ่อยากลเ เมื่อดี๋ยวทำนุ้ยเจอกับคนอยากบ่อนุ้ยเจ้เนี่ยคนอยู่ในตัวเมืองเด้อพี่น้องบ่ค่อยได้กินอาหารบ้านเฮาอือก็สิแบบมาบ้านแล้วก็แบบคิดอยากใน่ทุกคนคิดอยากอาหารบ้านเฮาสิเป็นอูปลาบ่อหรือว่ากบอือกบนี่ก็เดี๋ยวสิสั่งน้ำมันจะยิงให้เพิ่นน้ำมันจะยิงเพิ่นไปหาเยียงเมื่อคืนได้ประมาณรูไปรโลปลแบ่แม่นมีแต่ตัวใหญ่ๆเมื่อคืนนี่นะฝนตกแห้งๆพี่น้องคั่นแบบ ผู้ใดดูแน่น่ะคือสิลุกไป,ปเนงกันผู้ใดตีหนึ่งเสียงฝนไปเนียงนะตีหนึ่งคืนตีหนึ่งว่ะนี่สองตกแห้งๆเลยเนาะนี่พี่น้องน้ตจอยเพิ่นมาซุกแล้วทุกคนซุกแล้วทุกคนเข่าเสานู้จ้อยเด้พี่หนอเนี่ยเ,เข่าเสาเนี่ยเป็นเข่าเทียง <laughs> อือหอมเดี เออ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 อืมแสบเลยปลามันสดเนอะเมีนฉินว่ปกัคนมงจะจ้ยิงขาก่อนอร์ มอหมอกับบุนี่นูวาวสำเร็วเขาลดถัวไอ้บ่วงนะเอาออกมาใส่ลรเ้อร์ในอัน กระตุกได้มีอยู่บ่ชุดเจ้ากินข้าวบริจาคกระตุกบ่อ่ะแบบง่ายๆนึกจอยเหมือนเอาแบบง่ายๆโอ้ใหม่เลยทกุกคนวนโมเมนแถมเลยมเป็นใหม่หมอ <laughs> ไฟใหม่หมอบ่เออเปอออ็นยังแบบพอดีหอมๆไงจิ้มเป็นยังแบบสายอพอดีหอมทั้งคูพอดีมันมาดบออือ พี่เนาะอุะปกรณ์ชวินก็จะกินดูนะโอ่นเมียนบายชุบเขาบข้าวเหนียวมันหุ่นหอมดีผิดร้อนไปกินข้าวเยทาคินเลยทุกคนเป็นผู้ชายเนาะวันนี้อันย่บหนึเดือนแล้วจ้า กันนี้เพ,พิ่นกินนองเย็นไหมทุกคนเพิ่นบอกว่าไมามาทุกคนมากินข้าวนกันวันนี้เส้นนีแขกครับเส้นเราเป็นชิมากินข้าวนะกินข้าวน้ำน,น้องจอยกินปลาเผาอยู่พูนอยูกอ่กะล,ลี่อยู่ยังเกาะอยู่ลีอยู่กะลี่ฟังแบบอยู่กะลียู่พูนอยู่ลหนะอยูกะลี่ แบบที่ว่าแบบที่ว่าอยู่กันน้ะเดี๋ยวแคน้นอยู่ตรงแต่ยิงเนี่ยมันจะเกี่ยนไปอยู่กันีอยู่กันีวะเกลี่กันแจวอันนี้เป็นแจวสำเร็จลุบ้านปลาถึงเบสกี่เนาะมาไปกินข้าวในลูจอย เขื่อนก็ยังเปียกที่พี่น้องพอลงไปตนนูนนำหวยโ,นนโดนๆจังมีเทธอนึงเหมือนเด็กก็ชีเย็นค่ะเนียนพาเด็กน้อยเป็นหัวหน้าเด็กน้อยมาเด้อพีษตรชี SC เนะาะทังไทยทังลาวแต่ต่างประเทศมันขึ้าเมกันจ้าเสือว่าผู้ใดที่อยู่ต่างประเทศนะเห็นเมนูโอปาบ้านเฮาแบบนี้นะคิดหอดลถคิดอยากมันจะว่าคิดหอดเองใดก็ผู้ใดเหตุงานอยู่ไกลกะกำลังใจให่สูสๆเรือจ้าเนาะ มีเวลาจึงกลับมาบ้านเ้างเรีมยมแมดงกับอันฟฟบา,น,านีน้เขาทำเล็วกินบ้านหน้องบเบลซ์แ้วกันย่งกับริลซ์ พะกันยังกับเป็นป้าถ่ายลงไปเห็นพี่เอ็มซีเบิ่งคอแซวพะกันยังเด็กเลยจ้าไปได้เห็นนั่นจากแหงไวเปล่าเห็นยุบเพราะมันมางทนเป็นดอกมันหอมจากแหงกาเป็นน้ำจืดฮึ กันโตแค่นนะไม่ผมมากกัน,นปิดเสปแล้ปากับตามหอองเขากันจะวันน,วน,นี้ตจ้าเป็นเพื่อนตังหงเหรอน่เพื่ออะไรกันเถ้าเป็นอยู่ในเมืองนี่กันสื่อนี่ป้าธรรมศาสตร์กับป้าเหลี่ยงป้าธรรมศาสตร์แค่ มันเียงาวาันจุดเปยอืม้แต่นอืมบันเท่าแต่บาคองธรรมดาอืมออบ้านนี่นะบัอืม้องต้องบันบา <c oughs> ่านนงนะตะขางอย่นงเงี้ยอืมะไปกีาไปใส่จะบางบอนเนาะ กบออกเกียรไข่มัดแดงมันจะข้ราคาไข่หมัดแดงแพงไปมัวพีหัวหัวเป็นะตาาลดุออดนะอนะดุออำกนเนี่อนนี้เขาไปเที่ยววันข่าวมนจะว่าอย่าระม่บอก กัเอาแห่กะไม่แบบออนอ่อนอ่อนอย่างคนไรด้อะอืมเขาก็าจจอ่นหยางเขาบอนเดียวกันพี่นองแต่วันหนึ่งคนละสูดคนหนึ่งพงกับเออคนหนึ่งเพิ่มกับคนหนึ่งเพิ่น้องชายเลยสวยในเนนอือขาง่ายดีีองเน่ะจะกินยังอืมไดและเขาเป็นขาเกัน แน่มาแก็ต้เงเได้ยังไงเนี่ยเอาเอา,าทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องกะา,าบขโมงกับใจสลิมพิ่นเอาปลามาหายพี่น้องเมื่อก่อนนะก็เอานมใหม่มาหาแต่บริกกนพี่น้องเบิ่นซ้อยังม่มีเวลาเนาะเอาสำหรับคลิปนี้กะ ทิ่ขอฝากไว้สำหรับเด็กก็จะเลเื่อมฝากเป็นอกาลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์็กกเลื่อมเพื่อกระดิ่งเชื่อแทก,กเตือนใีต่อไปเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนะจ้ากลัสบายดีและมีนาวันดี